สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนการ ใช้งานเล่นกับปลั๊กอินนะครับ Guitar Rig Guitar Rig 6 นะครับผม เล่น Backing Track นะครับกับปลั๊กอินเลยนะครับ โดยใช้ interface เจ้ารุ่นนี้นะครับ ท่านที่ใช้ TASCAM US-366 หรือ 322 นะครับ ที่ตัวหน้าเงินรองจากตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ set up กับ Guitar Rig นะครับ เป็นปลั๊กอินที่จำลอง amp จำลองกีตาร์จำลองแบบ มันโคตรจำลองเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิด Guitar Rig ส่วนปลั๊กอินน่ะ ใครไม่มีทักผมมานะ เดี๋ยวผมส่งให้ ส่วนอ่ะกีตาร์เนี่ยเสียบที่ช่องกีตาร์นะ ตรงนี้คือช่องกีตาร์เลย ด้านขวาไม่ใช่นะครับ ต้องช่องนี้นะครับ และกีตาร์นะ ฟังก์ชันนี้ให้เลื่อนมาที่กีตาร์ด้วยนะครับ เลื่อนมาที่กีตาร์นะครับ อันนี้ก็คือ input 1นะครับตัวนี้ input 1สัญญาณตรงนี้ไม่ต้องเปิดนะปิดไปเลยเป็น0นะฮะ เพราะเราจะเอาสัญญาณเข้าไป ใช้ใน ปลั๊กอินเท่านั้น นะครับ ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ มาที่จุด3จุดนี้นะครับ มาที่ไฟล์แล้วลงมาล่างสุดนี้เลย Preference แต่มาที่แท็บ Audio นะครับแท็บ Audio นะครับ มาทางขวานะครับ นะช่องนี้นะช่องนี้นะช่องบนได้อยู่ ASIO นะครับ ช่องนี้เนี่ยก็ มี interface ที่เราใช้ก็คือรุ่น366หรือท่านมี362อันเดียวกันฮะ driver ตัวเดียวกัน เลยนะครับ อันนี้ต้องอยู่ที่48นะครับผมจะตั้งที่48หรือ44ฮะแล้วแต่นะฮะ นี่ผมเลือกที่48แล้วกันแต่เจ้าตัวนี้มันโอ้โห มันมารองรับ 192K เลยฮะ ดู 192K จริงๆอ่ะดูแล้วกันนี่ เต็มตาเลยครับผม ไม่ไหวฮะโอ้โหละเอียด ละเอียดแบบหูฟังไม่ออกอ่ะ48นะครับผมเพราะผมชอบ48เพราะว่าผมไปเล่นกับ YouTube ได้ไง ถ้าผมตั้ง96เนี่ย YouTube มันก็จะหมุนติ้วหมุนติ้วเสียงไม่มีหรอก เพราะว่ามัน sync ไม่ตรงกัน ตามนี้ก่อนนะครับผมนี่ตามนี้นะครับ ส่วนช่องนี้ อันนี้ ให้เข้าใจง่ายให้ปิดไปเลย ปิดไปให้มัน none ให้หมดเลย none ไม่มีพอต่อมามาช่องข้างบน กดคลิกนะครับปึ๊บ เลือกเลข1ฮะ มันมี6เลขเพราะอะไรไหมฮะเจ้าตัวนี้6 input นะครับเห็นอย่างเงี้ย6 input นะครับเนี่ย6 in 6 out นะครับผม ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ตัวนี้ตัวจี๊ดเลยล่ะ แล้วก็สเปคสูงด้วยความละเอียดสูง 192K เลย เราเสียบที่ช่องที่1นะตรงนี้1ช่อง1กับ2นะครับนั่นหน้า1กับ2แล้วกัน อ่ะเป็นว่าตั้งเลข1แล้วกันแล้วกดเลข1 นี่นะฮะก็คือเนี่ยตามนี้นะครับนี่ capture หน้าจอไว้ก็ได้นะครับ ตั้งตามนี้เสียงออกแน่นอนนะครับ ส่วนกีตาร์ผมก็นี่ฮะผมมีกีตาร์ไฟฟ้าอยู่ละ ใส่แจ็คแค่เส้นเดียวเนี่ย ก็ยิงเข้ามานี่เลย เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบเสียงนะครับ อันนี้ก็ตั้งแล้วเราปิดไปเดี๋ยวลองเปิดเสียงนะ มาแล้วครับเสียงมาแล้ว Preset Guitar Rig เนี่ย ถ้าคนจะเล่น Backing Track นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เราเปิด Backing Track เราไปหาเพลงที่เรา มีในคอมพิวเตอร์นะฮะ อย่างผมจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์หนึ่งผมเขียน Gary Moore The Loner นะครับ เอา Backing Track ครับตรงนี้นะครับ ลอง play นะครับลองดูนะครับลอง play ดู เสียงมันแตกใช่ไหมครับ ให้มาแก้ตรงนี้นะ Input มาเป็น Output เลย ฟังใหม่อีกทีนะครับผม ไม่แตกแล้วครับผม แล้วส่วนจะเล่นเพลงนี้ให้ได้ preset ที่ค่อนข้างเหมือนต้นฉบับเนี่ย ผมใช้ preset จากเขาเลยนะคือเราไม่ต้องมีความรู้ในการปรับเลย มันมี preset จากโรงงานมาให้เราเยอะมากเลย ผมตัวนี้ search นะพิมพ์เลข80นะ พิมพ์80นะครับ80นะ80นี่นะครับ แล้วมันจะมี preset ที่โรงงานตั้งไว้ให้นะครับ preset ดูนะ นี่ฮะ80 Solo นี่ฮะ double click นะครับ double click ปึ๊บ นี่ preset มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผม test ให้ดู เดี๋ยวผมจะลองบันทึกเสียงให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนบันทึกเสียงผมทำให้ดูข้างบนคือเราใส่ backing track แล้วนะครับนี่นะครับ เราใส่แล้วนะ พอใส่แล้วปุ๊บ เราจะอัดเสียงใช่ไหมข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างนะ มันจะมีเทปอีกเทปหนึ่งที่อยู่ข้างล่าง นี่ มันกดอัดได้ นะครับ อันนี้กด sync นะกด sync เนี่ยเพื่อว่าให้เทป อันล่างอันบน มันขนานกัน sync ไปด้วยกันนะครับเมื่อเรากด play ข้างบนมัน play ด้วย พอเรา stop ข้างบนก็ stop ด้วยเพราะมัน sync ไงเรากด sync ไว้แล้วถ้าเกิดเรากดปุ่มอัดล่ะ แล้วเรากดปุ่ม play ข้างบนก็ play ด้วยแล้วเราอัดได้เลยผมอัดจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับผมเดี๋ยวโซโล่ก่อนนะ 6เราอัดมาถึงท่อนนี้แล้วนะครับ เรา stop นะครับข้างบนก็ stop ด้วย เดี๋ยวเรามา play ฟังนะครับ แต่ว่าไอ้ตอนที่เรา play ฟังนะครับ เราต้องเอา sync ออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างบนก็ play ด้วยก็ปนกัน ลองฟังที่ผมเล่นเมื่อกี้นะ กด play นะครับ เนี่ย80 slow นะครับ preset 80 slow นี่ใช้มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ของ Roland นะฮะ ถ้ามันรกเนี่ยเราเปิดน้อยเยอะๆนะครับ ตัดคลื่นรบกวน อันนี้ผม test แบบรวดเร็วนะเลยไม่ได้ไปเซตตรงนี้ นี่ฮะผมก็บันทึกมาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ บันทึกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ชอบเอาไปฟังในรถไปฟังในเครื่องเสียงนะครับ กด save ตรงนี้นะครับ เป็นรูปแผ่นดิสนะฮะตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อเพลงที่เราเล่นนะฮะ แล้วกด save ได้เลย แต่ว่า save เราก็จะ save ไปไหนครับไปได้ดีได้ซีหรือสร้างโฟลเดอร์เก็บ ในแฟ้มที่เราต้องการนะแค่นั้นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ